Enjoy it, let's do it. Come and take a look around. Enjoy it, let's do it. This isn't radio.
สวัสดีค่ะ ดนตรีสีสัน Modern Entertain วันนี้พบกับส้มโอพลอยพิมพากันเช่นเคยนะคะ วันศุกร์อีกแล้วค่ะ กลับมาพบกันกับข่าวบันเทิงนะคะ รอบนี้จะพาไปที่ประเทศเกาหลีใต้ กับศิลปินหนุ่มๆ กลุ่ม BTS ค่ะ บอยกรุ๊ปชื่อดังของโลกณขณะนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้เหล่าอาร์มี่หรือว่ากลุ่มแฟนคลับของ BTS น่าจะกำลังกระชุ่มกระชวยกันเป็นพิเศษนะคะ กับเหล่าคอนเทนต์ต่างๆนะคะ ในการนำเสนอซิงเกิลใหม่ล่าสุดที่กำลังจะปล่อยออกมากับเพลง Butter น้องเนยของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งกำหนดการในการปล่อยเพลงแล้วก็ MV นะคะ มีกำหนดในวันที่ 21 พฤษภาคมนี้ในช่วงเวลา 13 นาฬิกาของประเทศเกาหลีใต้ และ 11 นาฬิกาของเวลาประเทศไทยนั่นเอง ยังไงเหล่าอาร์มี่ก็อย่าลืมรอติดตามนะคะ แล้วก็ stream เพลงนี้กันอย่างสุดเหวี่ยงกันไปเลยทีเดียว โดยเพลง Butter เพลงนี้นะคะ รอบนี้ก็ถือว่าเป็นเพลงภาษาอังกฤษของวง BTS เป็นเพลงที่ 2 ถัดจากเพลง Dynamite ที่ได้ยอดถล่มทลายของทั่วโลกกันไปนะคะ ไว้เรามาลุ้นกันนะคะว่าเพลง Butter ของ BTS เพลงนี้จะทำลายสถิติของโลกอะไรกันอีกบ้างนะคะ แล้วก็รอติดตามกันนะคะว่าช่วงระหว่างนี้เนี่ยจะมีอะไรออกมาเป็นคอนเทนต์ให้กระชุ่มกระชวยหัวใจไม่ว่าจะเป็นคอนเซปต์คลิปและ teaser photo ต่างๆ ติดตามกันเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มาให้กำลังใจหนุ่มๆพร้อมกันค่ะ และฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามดนตรีสีสัน Modern Entertain เราจะมีสกู๊ปบันเทิงให้ได้ติดตามกันทั้งจากศิลปินไทยและต่างประเทศกันแบบนี้ อย่าลืมมาอัปเดตด้วยกันค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
Enjoy it, let's do it. Come and take a look around. Enjoy it, let's do it. This isn't radio.